หากถามถึงรถไฟนั้น เราทุกคนต่างรู้ว่าพาหนะชนิดนี้อยู่คู่กับมนุษย์เรามาอย่างช้านาน ตั้งแต่เป็นรถจักรไอน้ำจนกระทั่งปัจจุบันก็พัฒนามาเป็นรถไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งรถไฟความเร็วสูงนั่นเอง ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีพาหนะที่ช่วยอำนวยความสะดวกมนุษย์ในเรื่องความเป็นส่วนตัว หรือช่วยลดระยะเวลาการเดินได้ดีกว่ารถไฟบางประเภทอย่างรถยนต์และเครื่องบินก็ตาม เชื่อว่าใครหลายๆคนก็ยังคงชอบเสน่ห์ของการได้นั่งชมวิวทิวทัศน์ระหว่างการเดินทางของรถไฟอยู่ดี ในวันนี้ อับดุลจึงพาทุกคนมาชมกันว่า มีรถไฟสายไหนบนโลกนี้บ้าง ที่มีวิวด้านนอกรถไฟสวยที่สุด กับ เจ็ด เส้นทางรถไฟที่สวยงามที่สุดในโลก หนึ่ง Trans-Siberian Express เส้นทางรถไฟที่ได้ชื่อว่ายาวที่สุดในโลก ซึ่งยาวถึง เก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรเชื่อมต่อฝั่งตะวันตกและตะวันออกของประเทศรัสเซียเข้าไว้ด้วยกัน โดยการเดินทางที่เริ่มจากกรุง Moscow ไปจบที่เมือง Vladivostok เส้นทางที่ใช้เวลารวดเดียวกว่า แปด วันนี้ อยู่ใน bucket list ของนักเดินทางหลายคนที่อยากไปเยือนสักครั้ง จากคำร่ำลือเรื่องทิวทัศน์ที่สวยงามตลอดทาง นอกจากนี้ ทรานส์ไซบีเรียคือรถไฟเส้นหลักที่ยังแตกแขนงไปยังประเทศรอบข้างต่างๆได้อีกมากมายนอกเหนือจากเส้นหลักที่กล่าวไปแล้วที่เริ่มจากกรุง Moscow ไปจบที่เมือง Vladivostok ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสายคลาสสิก ต่อมาก็คือ Trans-Mongolian คือเส้นทางที่วิ่งจากปักกิ่งมา Ulaanbaatar เมืองหลวงของมองโกเลียก่อนจะเข้าไซบีเรีย ความยาวทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยเส้นทางสายนี้จะผ่านทั้งหมดหลายร้อยเมืองในสามประเทศ และสุดท้ายคือ Trans-Manchurian อันนี้เป็นอีกเส้นจะวิ่งไปที่เขตแมนจูเรียไปที่เมืองฮาร์บินก่อนจะเข้าประเทศจีน เส้นทางนี้จะไม่ผ่านประเทศมองโกเลีย สอง The Peru Rail เส้นทางรถไฟแห่งทวีปอเมริกาใต้ก็มีหลากหลายสายที่สวยไม่แพ้กัน และเป็นรถไฟสายสำคัญที่พาไปศึกษาและชมอารยธรรมอินคา และเที่ยวหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของโลกอย่างมาชูปิกชู รถไฟสายนี้ออกจากสถานีโพรอย นอกเมืองกุสโก ผ่านภูเขาหมู่บ้านต่างๆเรื่อยมา จนถึงแม่น้ำอุรุบัมบา และอดีตศูนย์กลางอารยธรรมอินคา อย่างวิหารโอลันเททัมโบ ระหว่างทางคุณจะมองเห็นมาชูปิกชูมาแต่ไกล รถไฟสายนี้จองได้แบบไปกลับ อีกอย่างคุณสามารถอัปเกรดประสบการณ์ด้วยการเลือกจองรถไฟสุดหรู ขบวนเบลมอนต์ไฮแรมบิงแฮม เพื่อการเที่ยวมาชูปิกชูอย่างมีสไตล์ได้เหมือนกัน รวมถึงถ้าหากคุณไม่อยากแวะเที่ยว ก็สามารถเลือกสายที่วิ่งผ่านให้เห็นวิวเช่นเดียวกัน และไปจบที่เมืองปูโนก็ได้ สาม The Venice Simplon Orient Express ไม่มีรถไฟสายไหนจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกโรแมนติกและเต็มไปด้วยการผจญภัยได้เหมือนรถไฟขบวนนี้ ชื่อ Orient-Express อาจฟังดูคุ้นๆหู นั่นก็เพราะมันเป็นหนึ่งในฉากของนิยายชื่อดังของราชินีนิยายสืบสวน อากาตาคริสตี้ เรื่อง Murder on the Orient Express นั่นเอง รถไฟวินเทจขบวนนี้ถูกกลุ่มบริษัทเบลมอนเข้ามาดูแลเพื่อคงความคลาสสิกและมาตรฐานการบริการที่เหนือระดับเพื่อเฉลิมฉลองยุครุ่งเรืองของการเดินรถไฟ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของเส้นทาง รถไฟสายนี้นั้นเดินทางจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ สู่เมืองเวนิสประเทศอิตาลี พร้อมชมวิวของเทือกเขาแอลป์ในระหว่างทางสุดโรแมนติก นอกจากวิวทิวทัศน์ด้านนอกที่สวยงามแล้ว รถไฟขบวนนี้ยังเป็นรถไฟระดับ ห้า ดาวอีกด้วย ลองจินตนาการดูว่าคุณเข้าพักในห้องพักส่วนตัวที่ตกแต่งด้วยไม้มะฮอกกานีสีเข้มเงาวับ ชมวิวจากสองข้างทางไปพร้อมกับแก้วแชมเปญในมือ และเสียงเพลงแจ๊สคลาสสิกจากนักเปียโนที่เล่นสดในโบกี้รถไฟ และยังมีแพ็กเกจอาหารสุดหรูให้รับประทานจนถึงที่หมาย เป็นบรรยากาศที่ใครหลายคนเฝ้าใฝ่ฝันอยากจะมีสักครั้งในชีวิตเลยทีเดียว สี่ The TranzAlpine อีกหนึ่งประเทศที่ใครก็ใฝ่ฝันอยากไปเที่ยว และเป็นเส้นทางที่ได้รับการกล่าวขานในเรื่องของความสวยงามมากที่สุดสายหนึ่งในโลก รถไฟสาย Trans-Alpine วิ่งแบบ one way จากชายฝั่งตะวันออกที่เมืองไครสต์เชิร์ชสู่อีกชายฝั่งทางด้านตะวันตกที่เมืองเกรเมาท์ของประเทศนิวซีแลนด์ ทางรถไฟเส้นทางนี้เป็นสายเดียวที่เชื่อมผ่านเทือกเขาต่างๆ สองข้างทางจะประกอบไปด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามจากที่ราบแคนเทอร์เบอรีมีน้ำตกสายเล็กๆประปรายที่เกิดจากการละลายของหิมะบนยอดเขาของเทือกเขาแอลป์ และคุณอาจจะได้เห็นสีสันที่สวยงามจากหิมะที่ยังปกคลุมบนยอดเขาแอลป์อีกด้วย ก่อนที่จะเดินทางผ่านอุโมงค์เพื่อพบกับความอุดมสมบูรณ์ของทะเลสาบและป่าฝนของชายฝั่งทางฟากตะวันตก ต้องบอกว่าถึงจะเป็นทริปการเดินทางที่ยาวไม่เกิน ห้า ชั่วโมง แต่ความสวยงามของธรรมชาตินั้นไม่น้อยหน้าเส้นทางอื่นๆเลย ห้า The California Zephyr ทางรถไฟที่ยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตร ผ่านทั้งหมดกว่า เจ็ด รัฐ ถือเป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างตะวันออกไปยังตะวันตกอย่างแท้จริง รวมถึงประสบการณ์ดีๆในการนั่งรถไฟผ่านอุโมงค์มอฟแฟตที่ยาวที่สุดในอเมริกาเกือบ สิบ กิโลเมตรอีกด้วย ส่วนภูมิประเทศนั้นก็มีทั้งป่า ภูเขาตะวันออก ทุ่งหญ้า เทือกเขาร็อกกี้ ผ่านภูผาของแม่น้ำโคโลราโด ผ่านทะเลทรายเนวาดา และเห็นหิมะบนยอดเขาเซียร่าเนวาดา ถึงกับมีคำพูดว่าถ้าคุณได้ขึ้นรถไฟสายนี้ คุณจะได้เห็นประเทศอเมริกามากกว่าคนอเมริกันเสียอีก ทำให้ทริปนี้เป็นทริปเดียวที่ได้ครบทุกอย่างเลยทีเดียว หก The Ghan ทางรถไฟที่พาดยาว สามพัน กิโลเมตร บนทวีปออสเตรเลีย หนึ่งในรถไฟมาราธอนที่ยังวิ่งอยู่บนโลกใบนี้ เริ่มต้นจากเมืองดาร์วิน ข้ามทะเลทรายแดง บนอลิสสปริง ไปจบที่เมืองท่าแอดิเลด บนตอนใต้สุดของทวีป รถไฟสายนี้ไม่มีหน้าต่างใหญ่ๆ ไว้ดูวิวเหมือนสายอื่น แต่มันคือรถไฟขบวนยักษ์ที่ต่อโบกี้ยาวถึง ยี่สิบหก ตู้ วิ่งผ่านทะเลทรายที่ทอดยาวเหมือนไม่มีวันจบสิ้นระหว่างทางคุณจะได้เห็นจิงโจ้ซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมือง และอูฐซึ่งเป็นสัตว์ที่ได้ช่วยก่อสร้างทางรถไฟสายนี้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เจ็ด The Reunification Express ประเทศเวียดนามเพื่อนบ้านใกล้ๆเราก็มีของดีเหมือนกัน มีเหตุผลหลายอย่างที่ The Reunification Express เป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่คุณควรรู้จักเมื่อทำการจัดอันดับความสวยงามและความสำคัญของรถไฟรอบโลก ก็เพราะทางรถไฟสายนี้คือตัวแทนของการรวมประเทศของเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ รางรถไฟนั้นถูกสร้างโดยชาวฝรั่งเศสเมื่อตอนที่ฝรั่งเศสยังปกครองเวียดนามเป็นเมืองขึ้น หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทางรถไฟเส้นนี้ถูกระเบิดและถูกทำลายอย่างหนัก ทำให้ไม่เกิดการติดต่อระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ จนกระทั่งหลังวัน Reunification Day ซึ่งชาวเวียดนามได้กอบกู้ทางรถไฟสายนี้อีกครั้ง เพื่อทำให้การเดินทางระหว่างเหนือและใต้กลับมาเป็นปกติดังเดิม ทางรถไฟสายนี้เริ่มต้นจากภาคเหนือณกรุงฮานอย ต่อยาวลงไปจนถึงกรุงโฮจิมินห์ ข้อดีและสิ่งที่น่าสนใจคือมันเป็นการทัวร์ทำความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านอย่างทะลุปรุโปร่งแบบเหนือจรดใต้ภายใน สามสิบหก ชั่วโมง สองเส้นทางตัดผ่านทั้งทิวทัศน์ธรรมชาติและหมู่บ้านที่ให้เราได้มองเห็นวิถีชีวิตของผู้คน ไฮไลท์เรื่องความสวยงามอยู่ระหว่างกรุงฮานอยและดานัง หลังจากนั้นก็สามารถเลือกเที่ยวดานัง หรือจะลงใต้ต่อไปอีกนิดเพื่อต่อไปยังดาลัดก็ได้ บางทีคุณอาจจะได้เพื่อนใหม่เป็นชาวเวียดนามไว้คุยเพลินๆระหว่างการเดินทางก็เป็นได้